ไม่คือเรามีคุยเรื่องอนาคตอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้ว
เอาอีกแล้ว
มากอายุเยอะกว่าผมนิดหน่อย มันอยู่ในจุดที่แบบว่าเราเราเราควรที่จะคุยถึงเรื่องอนาคตแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ อ่า
เราทั้งคู่ก็ต่าง ตกลงลงมติกันว่าเราก็ตั้งใจทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยพร้อมเมื่อนั้น
ใช่
อะไรประมาณเราอยากมีครอบครัวอยู่แล้วสำหรับตัวเราเนาะเราอยากเป็นคนเราเป็นคนที่แบบอยากมีครอบครัวเป็นของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของอนาคตแหละถามแต่ว่าถามว่าตอนนี้เราเราพร้อมขนาดไหมเราก็อาจจะยังอยากจะทำตัวเองให้พร้อมที่จะสามารถดูแลเขาได้อย่างเต็มที่ก่อนดีกว่าก่อนที่จะแบบ ไปขอสู่ลูกสาวเขามาอะไรอย่างเงี้ยใช่ หน้าผมจะดูพร้อมแต่การเงินผมอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้นะครับผม
ก็เป็นผู้หญิงที่อาจจะเคยวาดฝันเหมือนตอนเด็กๆทุกคนก็คงแบบเออโตมาอยากใส่ชุดเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพอเราโตมาจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราต้องโฟกัสเยอะมากกว่าแบบการไปแต่งงานแล้วเรารู้สึกว่าการแต่งงานก็ไม่ได้การันตีหรือว่าเป็นจุดจบของแบบคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเสมอไปรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่แบบมีกันและกันประมาณเนี้ยแล้วก็ช่วยกันทำงานแล้วก็แบบมันกำลัง
ใช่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 
enjoy ชีวิตนะคะรู้สึกว่าตอนเนี้ยกำลัง happy มากๆแล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบมีอะไรมาผูกมัดเร็วๆนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อะไรนะครับ หมายถึงเรื่องไหนนะครับ <laughs> ก็ รอดูไปก่อนเรื่อยๆครับผมเพราะว่า นั่นแหละพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอะเนาะ
เออใช่ใช่ไม่อยากไม่อยากไปแบบเขาเรียกว่าอะไรขีดเส้นไว้อะไรเงี้ย
เออใช่ ไม่อยากไปฟอร์สไม่อยากไปรีบอะไรอย่างเงี้ยใช่